สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จกันนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดู พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับ ซึ่งเป็นพระ ฝากกุ ฝั่งบางขุนพรหมนะครับ หรือที่เรียกว่าพระสองคลองนะครับ แม่พิมพ์นี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้พบเจอมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ ขึ้น หรือพบเจอได้น้อยนะครับ เราก็ไม่ได้เห็นพระแบบนี้ ตามทั่วไปตามท้องตลาดหรือตามแผงพระนะครับเซียนพระก็จะไม่ค่อยได้มี พิมพ์นี้ปรากฏให้เห็น แต่พระองค์นี้นะครับเป็นพระที่ <coughs> ต้นแบบของเกศบัวตูมนะครับ สังเกตยังไงว่าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมแบบต้นแบบนะครับ ถ้าเป็นต้นแบบเนี่ยเขาจะมีลักษณะเกศของเขาจะเป็นกระเปาะกลมๆคล้ายกับดอกบัวตูมเห็นไหมฮะ อันนี้คือที่มาของพิมพ์นะครับ อันนี้คือพิมพ์ที่มีลักษณะคล้ายเกศบัวตูมนะครับ ส่วนพิมพ์ที่เขาดัดแปลงแก้ไขนะครับ ก็คือแกะพระเกศเนี่ยให้มีลักษณะ แตกต่างจากนี้ไปนะครับ แล้วก็ ลักษณะส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน ก็ยังถือว่าเป็นแม่พิมพ์เกศบัวตูมเช่นเดียวกัน แต่มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่สองที่สามที่สี่ไปนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยมันมีแกะ ออกมาเป็นบล็อกแรกบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่นะครับ มันก็จะมีรูปแบบหรือว่าการเปลี่ยนแปลงหรือ ลักษณะของแม่พิมพ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะนั้นจุดหลักๆเนี่ยเราพยายามมองที่เกศตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีลักษณะเป็นเกศใหญ่ๆนะครับคล้ายดอกบัวตูมก็จะมีลักษณะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ และพยายามดูตรงนี้นะครับ มันจะมีเส้นแซมเนี่ยวิ่ง วิ่งอยู่ระหว่าง หน้าตักผ้ากับฐานบนนะครับ แล้วก็ตรงฐานกลางนี้ก็จะมีเส้นแซมปรากฏให้เห็นนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ สร้าง นะครับหรือกดแม่พิมพ์มาจากวัดระฆังนะครับหรือเป็นพระที่เอาแม่พิมพ์วัดระฆังเนี่ยมากดฝั่ง บางขุนพรหมก็ได้นะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยธรรมชาติของเขามันก็จะลักษณะคล้ายๆกับเป็นพระ วาระแรกนะครับและพระองค์นี้นะครับมันจะมีตำหนิแม่พิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีลักษณะเป็นเส้น คล้ายกับเส้นบากนะครับมันจะมีเหมือนกันเลยถ้ามีพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นรอยเส้นบากแล้วก็ ลักษณะการ นั่งขัดสมาธิเนี่ยเราจะเห็นเข่าซ้ายเข่าขวาเเราจะเห็นเท้าหรือเห็นพระบาทนะครับถ้ามีลักษณะเหมือนแยกออกจากกันนะครับซึ่งพระ สมเด็จเนี่ยส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็น เป็นแท่ง ลักษณะพระบาทจะเป็นแท่งเป็นแท่งเดียวนะครับจะไม่มีลักษณะการแยกพระบาทที่มีลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับแล้วก็องค์ที่ติดชัดๆนะครับมันก็จะมีเห็นเส้นสังกติเนี่ยปรากฏให้เราเห็นนะครับอย่างนี้อันนี้ก็จะเห็นลางๆนะครับอันนี้ก็จะมองไม่ออกเลยนะครับว่ามีเส้นสังกติและพระพิมพ์นี้จะมีพระกันหรือว่าหูเนี่ยทั้งสองข้างนะครับก็ต้องสังเกตดูทีนี้เราดูแม่พิมพ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูขยายเนื้อหามวลสารดูนะครับผ่านกล้อง สิบ เอ็กซ์ เดี๋ยวก็จะ นำไปลงกล้อง พัน เอ็กซ์ ให้ทุกคนได้ศึกษาด้วย อันนี้ก็ลองดูนะครับศึกษาดูจาก พระนะครับพระก็จะมีขนาดหรือว่ามิติความกว้างสูงนะครับ ถ้าเราใช้ เครื่องวัดหรือไม้บรรทัดนะครับ เราก็ลองวัดขนาดของเขาดูนะครับ ก็วัดจากฐานเนี่ยสูงจาก ฐานล่างนะครับสูงขึ้นไปก็ประมาณสามสิบห้า ครึ่งนะครับโดยวัดจากเส้นนะครับเส้นขอบ นะครับเห็นไหมสามประมาณสามสิบห้านะครับความสูงนะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็จะอยู่ที่ ประมาณยี่สิบสี่ครึ่งหรือว่ายี่สิบสี่เฉียดเฉียดยี่สิบห้านะครับ ความหนาโดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสามมิลกว่า นะครับสามมิลกับสี่มิลนะครับอันนี้ก็คือมิติของเอ่อ ขนาดของพระนะครับทีนี้เราลองมาดู ผิวของเขานะครับเราลงกล้องผ่านผิวเราก็จะดูแม่พิมพ์นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับพยายามจำ แม่พิมพ์ ของเขาไว้ให้แม่นแล้วก็จำเอ่อเนื้อหามวลสารแล้วก็จำผิวธรรมชาติความเก่าของพระไว้นะครับเห็นไหมเราจะเห็นพระเกศที่มีลักษณะเป็นเกศดอกบัวตูมเห็นไหมฮะ อันนี้คือเป็นที่มาของพิมพ์นะครับลักษณะองค์พระก็จะมีลักษณะ อย่างที่ทุกท่านเห็นเห็นไหมครับคราบปูเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคราบดินนะครับเป็นคราบดินแล้วก็จะมีพวกตะกันปูนเนี่ยจับผิวอยู่ นะครับในบางจุด <coughs> ภาพนี้ผมใช้แปรงสีฟันนะครับปัดแห้งๆนะครับเพื่อเอาคราบฝุ่น คราบ ฝุ่นขี้ผงหรือว่าขี้ดินเนี่ยออกบางส่วนเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ล้างด้วยน้ำยาขจัดคราบนะครับมันก็จะทำให้ผิวเนี่ยเราก็จะเห็นผิวสภาพเดิมๆนะครับถ้าเราไปใช้หรือว่าถูกจับสัมผัสบ่อยๆเนี่ยผิวมันจะมีลักษณะเหมือนกับขอบด้านข้างแบบนี้นะครับคือสีเขาจะเข้มขึ้น นะครับ อันนี้คือด้านหลังเห็นไหมฮะก็จะมีลักษณะเป็นผิวแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือผิวของพระ ทีนี้เรามาดูองค์ที่สองนะครับเราก็ดูนะครับเราก็ลงกล้องเราก็จะเห็น คราบเห็นเนื้อนะครับเห็นผิวเห็นธรรมชาติความเก่าของเขานะครับเห็นรอยบากรอยที่เป็นรอยตำหนิจากแม่พิมพ์นะครับแล้วก็อันนี้เราก็จะเห็นรอย ที่ผิวปูนเขาเปิดอยู่บางจุดถ้าเราไปขยายกล้องเอ่อ พันเอ็กซ์เนี่ยมันจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเวลาเราดูเนื้อหานะครับหรือรอยกระเทาะขอบข้างรอยตัด ต่างๆพวกนี้นะครับเราต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจของ เอ่อเขาให้เข้าใจได้ทั้งหมดนะครับเราต้องดูใช้เวลาในการพิจารณาเนี่ยอย่างน้อยนะครับ สามปีขึ้นนะครับมันถึงจะจำมันถึงจะ เอ่อประมวลภาพได้คือหมายถึงว่า ถ้าเราหลับตาแล้วเราสามารถที่จะ นึกเห็นภาพที่เราดูทุกวันพระแบบนี้ดูทุกวันนะครับฝึกดูทุกวันบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยชินตานะครับพอชินตานะครับเวลาเราไปเจอพระที่มีผิวลักษณะแบบนี้นะครับแต่แม่พิมพ์ที่แตกต่างไปเนี่ย เราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้อันนี้รอยที่ผิวเขากระเทาะนะครับเราก็จะเห็นเนื้อในที่มีลักษณะเป็นสีขาว คล้ายกับเนื้อ หินอ่อนนะครับเนื้อหินอ่อนอันนี้ก็คือลักษณะของพระ ผิว ที่มีลักษณะเนื้อสีเข้มนะครับออกขาวอมเหลืองแตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับ วรรณะของ น้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับผสมเยอะน้ำมันตังอิ้วค่าพระก็จะออกมาเป็นสีเหลืองๆนะครับ อันนี้ก็คือผิวจากด้านหลังนะครับภาพนี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับผ่านการแค่ปัดขัดเอา คราบออกเท่านั้นเองเดี๋ยวลองมาดู พระผ่านกล้องจุลทรรศน์กันนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็นำพระมาตรวจผ่านกล้องจุลทรรศน์นะครับองค์แรกเนี่ยเราก็จะเห็นผิวที่ มีรอยกระเทาะนะครับคือตรงบริเวณเส้นซุ้มนะครับเราก็จะเห็นผิวที่เขากระเทาะหลุดออก นะครับ ทำให้เราเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มองศึกษาพวกตรงรอยกระเทาะพวกนี้ให้ให้แม่นๆนะครับเราก็จะเห็นเนื้อเขาจะ เอ่อคล้ายๆกับพวกเนื้อหินอ่อนนะครับเนื้อหินอ่อนที่มีลักษณะเป็นผิวปูน เรียบนะครับเราก็จะเห็นจุดขาวอยู่ใน เอ่อเนื้อขาวเนี่ยทับซ้อนกันอยู่นะครับซึ่งเป็นผงวิเศษนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นพระปลอมเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีพวกจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวปรากฏให้เราเห็นแล้วก็พวกผงกากดำอิฐแดงเม็ดขาวใสเม็ดขาวขุ่นนะครับอันนี้ผิวเนี่ยเขาจะมีลักษณะ เอ่อเป็นผิวที่เอ่อเริ่มมันนะครับพอเราโดนจับสัมผัส มือเราบ่อยๆเนี่ยผิวเขาจะเริ่มมันแต่ตรงส่วนผิวที่ไม่โดนจับผิวเขาจะเปิดเราก็จะเห็นคราบเห็นเนื้อเป็นหินอ่อนเห็นไหมเนื้อของเขาก็จะมีลักษณะเรียบ <coughs> เรียบนวลนะครับมีน้ำมีนวลให้เราเห็นนะครับเราก็ลองศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นพวกคราบที่ตะกันปูนอย่างที่ผมบอกอันนี้เป็นพวกคราบตะกันปูนทั้งนั้นนะครับที่ปรากฏอยู่บน ผิวพระพวกนี้นะครับพระพวกนี้ถ้าเราเก็บไว้สภาพพวกนี้นะครับถือว่าเป็น ผิวเดิมๆหายากนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับถ้า เนื้อหาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราดูเห็นไหมฮะเราก็พยายามไล่ตรงเส้นซุ้มดูก่อนนะครับเราก็ดูไล่คราบ ไล่ผิวไล่เนื้อนะครับไล่ดูมวลสารต่างๆนะครับเราก็จะเห็นรายละเอียดรอยเนื้อที่เขามีการแตกกระเทาะบ้างมีรอยบิ่นรอยชำรุดพวกนี้นะครับมันบ่งบอกถึงธรรมชาติความเก่าของพระนะครับถ้าเป็นของปลอมเนี่ยผิวที่เขาจะหลุดชำรุดแบบนี้และเห็นเนื้อในลักษณะแบบนี้จะไม่มีแบบนี้ปรากฏให้เห็นในพระปลอมนะครับแล้วเนื้อเขาจะเริ่มใสเห็นไหมคล้ายๆกับเนื้อเรซินหรือว่าเนื้อพวกเนื้อพลาสติกนะครับแต่ถ้าเราใช้ของแข็งหรือพวกเหล็กหรือใช้มีดขูดเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเป็นผงปูนนะครับ อ่าทีนี้ทุกคนต้องเข้าใจเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะถูกเซียนพระนะครับแหกตาหรือว่าหลอกเราได้ว่าพระแบบนี้มันเป็นเนื้อปูนเลเอ่อเนื้อเรซินหรือเนื้อพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ ภาพพวกนี้นะครับให้เห็นว่ามันไม่ใช่เนื้อเรซินแต่มันเป็นเนื้อปูนนะครับที่เขามีเอ่อผ่านกาลเวลามายาวนานกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีแล้วนะครับถ้าเรานับจาก การสร้างพระสมเด็จนะครับเพราะว่าสมเด็จเนี่ยอย่างน้อยก็สองร้อยปีนะครับถ้าเป็นวัดระฆังนะครับบางขุนพรหมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับทีนี้เรามาไล่ดูพวกเส้นซุ้มขอบข้างดูหารอยกระเทาะนะครับหาพิรุษนะครับคือเราเรียนรู้ครั้งแรกหรือว่าเราศึกษาพระสมเด็จใหม่ๆเนี่ยพยายามจับพิรุษ เอ่อว่าผิวพวกนี้สามารถทำปลอมได้ไหมนะครับคราบพวกนี้สามารถทำปลอมได้ไหมแล้วก็พิมพ์นะครับต่างๆพวกนี้สามารถที่จะทำปลอมหรือทำเลียนแบบได้หรือเปล่านะครับ เราก็ลองไปเดินดูพระในสนามดูนะครับว่าของปลอมมีลักษณะแบบนี้ไหมนะครับเนื้อหามวลสารมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่าแม่พิมพ์มีลักษณะแบบที่ผมได้อธิบายหรือเปล่านะครับอันนี้คือเอ่อเกศที่มีลักษณะคล้ายเป็นดอกบัวตูมเป็นเป็นที่มาของพิมพ์นะครับก็คือเป็นพิมพ์เกศบัวตูมหรือว่าเรียกพระสองคองพิมพ์เกศบัวตูมหูทั้งสองข้างก็จะติดกันแบบเลือนๆนะครับ จะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่บริเวณลำตัวของพระก็จะมีลักษณะการแกะเห็นไหมพยายามดูตรงนี้ขอบด้านเส้นแขนด้านในเห็นไหมเขาจะพับหรือว่าม้วนมุดเข้าไปเอ่อเป็นการหดตัวของพระนะครับแต่ฝั่งนี้เนี่ยจะไม่มีปรากฏให้เห็นและเห็นเนื้อมวลสารค่อนข้างชัดเจนมากเห็นไหมครับลักษณะเอ่อคราบพวกนี้เป็นคราบของตัวแคมไซต์นะครับที่เป็นแคมไซต์เอ่อผสมผสานกันระหว่างพวกคราบกุหรือว่าคราบสิ่งสกปรก ที่เขาจับอยู่ที่ผิวพระนะครับที่เราเห็นเนื้อเป็นสีน้ำตาลแห้งๆแล้วก็มีคราบไขขาวๆพวกนี้นะครับเป็นแคมไซต์ทั้งหมดเลยนะครับคราบพวกนี้มันจะคล้ายเหมือนพวกตังอิ้วนะครับอันนี้เป็นบริเวณ หน้าตักของพระนะครับ เราก็สังเกตดูอันนี้เป็นฐานฐานบนนะครับ ไล่ลงมาเป็นฐานกลางนะครับแล้วก็จะเป็นฐานคมฝานแล้วก็เป็นฐาน ฐานเขียงนะครับทีนี้เรามาดู ด้านหลังของพระนะครับด้านหลังเนี่ยเราก็จะ เอ่อเป็นตัวบ่งชี้ ของผิวนะครับผิวปูนเก่ากับผิวพระทำใหม่จะแตกต่างกันนะครับพยายามดูเนื้อพระที่มีลักษณะแห้งนะครับถ้าเป็นพระแท้นะครับเนื้อเขาจะมีลักษณะแห้งและมีความมันหนึบนุ่มหรือมีลักษณะความแกร่งปรากฏให้เราเห็นนะครับพระเนี่ยมันจะไม่ได้แกร่งทั้งองค์นะครับมันจะแกร่งเป็นบางจุดนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนื้อเขาจะแกร่งนะครับจะแกร่งปรากฏให้เราเห็นรอยกระเทาะพวกนี้เห็นไหมรอยผิวที่เขากระเทาะเป็นมันเป็นผิวลักษณะเป็น ผิวปูนดีดนะครับเขาจะดีดตัวของเขาโดยการที่เขาเหมือนกับการที่เขาดันตัว ด้วยความร้อนหรืออุณหภูมิที่มี สูงขึ้นอยู่ใน อยู่ในผิวของเขานะครับเขาก็จะดีดออกนะครับเป็นบางจุดนะครับเท่านั้นเองมันไม่ได้มีลักษณะแบบดีดเยอะอันนี้นะครับเราไม่ได้ไปทำอะไรเราเก็บเขาเนี่ยมันอาจจะมีกระเทาะหรือว่ามีกระทบกันเนี่ยมันก็จะมีการเอ่อ บิ่นชำรุดเสียหายได้เห็นไหมเราก็จะเห็นคราบพวกแคมไซต์เนี่ยปรากฏอยู่ เอ่อทั่วทั้งผิวเลยเห็นไหมฮะอันนี้เป็นตัวบ่งชี้บ่งบอกถึงความเก่าของพระได้ เราเล่นพระสมเด็จเนี่ยพยายามเชื่อความรู้เอ่อของตาที่เราเห็นนะครับข้อมูลพวกนี้จะไม่มี การผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับถ้าผิดเพี้ยนเนี่ยคือ จากการที่เรารับข้อมูลบางอย่างมาผิดๆนะครับ ว่าพระแท้เนี่ยเอ่อมันพิมพ์นี้ไม่มีหรือว่าเป็นพิมพ์นอกพิมพ์หรือว่าพระเอ่อ ไม่ใช่พระ เขาสากลนิยมอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นเราก็ต้องถามเขาว่าแล้วมันคือใช่พระสมเด็จ ที่สมเด็จโตท่านปลุกเสกหรือไม่นะครับถ้าเป็นพระที่สมเด็จโตท่านปลุกเสกนะครับ เอ่อพวกนี้นิยมเล่นหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับไอ้ส่วนความนิยมกระแสนิยมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเอ่อใครจะเป็นคนกำหนดเท่านั้นเองทีนี้เรามาดูองค์ที่สองนะครับอันนี้ก็จะมีเนื้อหาที่เขาแตกต่างกันนะครับองค์นี้เนี่ยเนื้อเขาจะไม่ค่อยมีพวกคราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยปรากฏให้เราเห็นนะครับผิวเขาจะมีลักษณะแห้งๆเห็นไหมเป็นโซนแห้งๆแต่บางจุดเนี่ยถ้าถูกจับสัมผัสผิวเขาจะมันให้ดูตรงนี้นะครับ เอ่อ เกศบัวตูมเห็นไหมลักษณะผิวตรงนี้เขาจะขึ้นคราบพวกนี้เป็นขึ้นคราบตัวแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าตัวแคมไซต์นะครับเป็นคราบของหินปูนนะครับทีนี้เราก็ไล่ดูเห็นไหมเราก็จะเห็นรอยเอ่อผิวที่เขาชำรุด เสียหายนะครับ เห็น การหดตัวตรงนี้มันจะมีรอยบากหรือว่ารอยเป็นเส้นจมลงไปเห็นไหมรอยชำรุดจากแม่พิมพ์นะครับส่วนตรงนี้เป็นลำตัวพระเป็นแขนนะครับก็จะมีลักษณะแบบองค์แรกอันนี้จะเห็นเม็ดมวลสารเนี่ย เยอะกว่านะครับองค์แรกเมื่อกี้เนื้อเขาจะแก่น้ำมันตังอิ้วไปนะครับเนื้อมันก็จะเลยดูฉ่ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่แก่ปูนเห็นไหมพอเนื้อแก่ปูนเนี่ยเวลาเราลงกล้องเราก็จะเห็นผิวเนี่ยอันนี้จะเราจะเห็นคราบน้ำปูนเนี่ยเขาขึ้นมาเห็นไหมอันนี้คือคราบน้ำปูนที่เขามีลักษณะมันใสนะครับแล้วก็เนื้ออันนี้ผิวเขาเปิดนะครับเห็นไหมเราก็จะคล้ายเป็นพวกเหมือนเนื้อเรซินเห็นไหมเนื้อพลาสตุงพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับก็ลองวิเคราะห์ ศึกษาดูนะครับเนื้อหาของพระสามองค์เนี่ยมันมีความเหมือนมีความแตกต่างอย่างไรเราต้องใช้หลัก ทางกายภาพนะครับ พิจารณาดูเห็นไหมเมื่อกี้นี้ผมไล่ให้ดูผมไล่ให้ดูทุก ตั้งแต่เส้นซุ้มลงไปนะครับเห็นไหมเห็นการหดตัวของเขาไหมครับ อันนี้คือการหดตัวที่ของปลอมไม่สามารถทำได้อันนี้คือการหดตัวของเส้นซุ้มด้านในนะครับด้านนอกเส้นซุ้มด้านนอกจะไม่หดเพราะว่าเป็นเส้นที่เขามีลักษณะการแกะที่เอียงนะครับถ้าเป็นการแกะเอียงเนี่ยจะไม่หดแต่ถ้าเป็นการแกะแบบตั้งฉากเนี่ยมีการหดแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นคราบเนื้อเอ่อเป็นรอยตำหนิของ เอ่อแม่พิมพ์นะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกเดี๋ยวมาดูเอ่อ ด้านหลังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวด้านหลังของพระนะครับเราไล่ให้ดูตรงขอบข้างนะครับ เราจะเห็นลักษณะที่เขามีพวกคราบตัวแคมไซต์เนี่ยจับอยู่ ทั่ว ทุกองค์เลยนะครับ ทีนี้แคมไซต์พวกนี้ถามว่าเราจะเก็บดีหรือว่าเราจะล้างออกดีนะครับถ้าถามว่าถ้าเป็นความคิดของผมนะครับการล้างพระเนี่ยก็ถ้าล้างออกมาแล้วสวยเนี่ยก็ถือว่าเอ่อเราล้างออกมาแล้วได้ประโยชน์แต่ถ้าล้างออกมาแล้วไม่สวยเนี่ยนะครับเราล้างออกมาแล้วเสียประโยชน์นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องดูนะครับว่าเราจะสมควรที่จะล้าง ดีหรือว่าสมควรที่จะเก็บไว้สภาพแบบนี้นะครับถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย นำไปล้างนะครับส่วนใหญ่ผิวจะเสียหมดนะครับมันต้องให้คนที่เขามีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์และล้างให้นะครับอันนี้คือผิวที่เขาเปิดแล้วนะครับเราไปใช้นะครับถ้าเราไปใช้เนี่ยคราบพวกนี้เขาก็จะค่อยๆหายไปเองนะครับเพราะว่าเราถูกความชื้นความชื้นเนี่ย พวกคราบขาวๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นลักษณะมีความหนึบนุ่มขึ้นมาแทนที่อันนี้ตรงบริเวณด้านหลังของพระเดี๋ยวมาดูองค์ที่ องค์สุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือองค์ที่สามนะครับเราก็จะเห็น ธรรมชาติความเก่าของพระที่ศึกษาเรียนรู้ง่ายนะครับ เห็นไหมฮะรอยที่เขาเนื้อเขาระเบิดเห็นไหมฮะเนื้อที่เขากระเทาะแตกบิ่นเนี่ยเราก็จะเห็นเนื้อด้านในซึ่งของปลอมเนี่ย เอ่อมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื้อผิวเห็นไหมเนื้อผิวพอถูกอากาศเขาจะออกขาวอมเหลืองนะครับเนื้อในเขาจะออกเป็นขาวล้วนๆเลยและเนื้อขาวล้วนๆเนี่ยมันจะไม่มีเม็ดปูนนะครับให้ไปหักลองหักเนื้อช็อกดูนะครับถ้าหักแล้วเนื้อช็อกเหมือนเนื้อปูนเอ่อ เนื้อช็อกเขาจะมีลักษณะเป็นเม็ดปูนเห็นไหมแต่เนื้อพระสมเด็จเนี่ยจะไม่มีเม็ดปูนเหมือนกับเนื้อช็อกเพราะนั้นเวลาเราเล่นพระเนี่ยพยายามไล่เนื้อพวกนี้ให้เป็นนะครับศึกษาเนื้อหารอยกระเทาะพวกนี้ไว้แล้วก็พยายามจำ แม่พิมพ์ ของพระที่มีลักษณะแบบนี้ไว้นะครับซึ่งของปลอมพวกนี้นะครับมันทำเลียนแบบไม่ได้นะครับถึงทำได้มันก็ทำได้ไม่เหมือนหรือว่าหลอกตาคนที่เขาเคยเห็นพวกพระแท้เนี่ยไม่ได้หรอกครับส่วนคนที่ไม่เคยเห็นพระแท้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเชื่อหรือว่าเข้าใจผิดนะครับว่าพระแบบนี้นะครับเก่า แท้นะครับแต่มัน เนื้อมันคนละสูตรนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็พระพักตร์ด้านหน้านะครับแล้วก็บริเวณ เหนือ ลำตัวของท่านนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเม็ดขาวใสเนี่ยปรากฏให้เราเห็น นะครับก็คือตรงนี้อยู่เห็นประมาณ สองสาม เม็ดเห็นไหมปรากฏให้แขนนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนเหมือนกันเห็นไหมแม่พิมพ์เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่เนื้อหาเนี่ย มันจะแตกต่างกันแค่ในบางจุดแค่นั้นเองนะครับเนื้อเหมือน กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเนื้อพวกนี้พยายามดูสังเกตที่คราบนะครับเพราะว่าคราบพวกนี้มันไม่ได้เกิดเหมือนกันนะครับเขาไม่ได้เกิดที่มีลักษณะเหมือนกันถ้าคราบเหมือนกันเอ่อเหมือนแบบคู่แฝดนะครับ ทั้งสององค์เนี่ยพยายามวิเคราะห์ดีๆนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่เคยเจอ พระแบบนี้ที่มีพวกเอ่อพิมพ์เหมือนกันคราบเหมือนกันนะครับไม่ได้เจอนะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังอย่างที่ผมบอกนะครับเนื้อหาของเขาก็จะเป็นพระที่เขามีคราบพวก แคมไซต์เนี่ย ปรากฏให้เราเห็นนะครับพระพวกนี้คราบพวกนี้นะครับมันแคมไซต์พวกนี้มันหลอก เออเราไม่ได้หรือว่าเขาทำขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ได้นะครับหรือทำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นคนละคราบ ในลักษณะแบบนี้นะครับยิ่งเราไปเจอผิวปูนกระเทาะเก่าแบบเนี้ยนะครับเนื้อเราก็จะเห็นเนี่ยถ้าคุณเห็นองค์จริงเนี่ยคุณจะ ดูง่ายมากนะครับอันนี้ผมดูผ่านกล้องวิดีโอเนี่ย มันก็จะเห็นในลักษณะ ที่ ชัดลึกขึ้นนะครับเราเห็นเนี่ย เราเห็นลักษณะแบบนี้นะครับมันเป็นตัวบ่งชี้บอกถึงพระแท้ได้เลยนะครับส่วนเซียนพระหรือว่าอะไรจะบอกว่าปลอมเนี่ยเราต้องรู้ ธรรมชาติของเขาก่อนนะครับมันเหมือนกับ คุณมีของดี คุณมีของดีแล้วเพื่อนคุณเนี่ย ไม่มีเหมือนกับคุณผมถามว่าเพื่อนคุณเขาต้องอิจฉาคุณไหมนะครับถ้าเพื่อนคนนั้นนะครับไม่ได้สนิทกันเนี่ยเขาถามว่าเขามีความรู้เยอะกว่าเราเนี่ยเขาจะพูดความจริงหรือว่าเขาจะบอกความจริงกับเราทั้งหมดหรือไม่นะครับถ้าเขาเห็นแล้วเขาชอบหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะพูดว่า ของเขาหรือว่าของคุณ <coughs> สวยสู้ของเขาไม่ได้นะครับแต่หลักความจริงแล้วนะครับเราต้องรู้นะครับ ภาวะหรือว่า ความ อารมณ์ของคนที่เขามีความอิจฉาด้วยเหมือนกันเซียนพระนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขา ว่าเวลาคุณเอาพระแท้ให้เขาดูเนี่ยเขาจะบอกเราตรงๆไหมครับว่าพระของคุณแท้พระของน้องแท้พระของคุณเอ่อพระของพี่แท้นะครับผมขอเช่าในราคาเอ่อหนึ่งล้านบาทหรือว่าอะไรพวกนี้ นะครับไม่มีนะครับถึงเขาจะมีคนบอกอย่างนี้นะครับ บอกขอเช่าเนี่ยคุณก็ไม่ขายอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะบอกในลักษณะเชิงลบมากกว่านะครับซึ่งมันก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะได้พระ ในลักษณะแบบนี้ในราคาที่ถูกได้นะครับ รู้อยู่ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนลอง เอ่อวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้พระพวกนี้ด้วยการทดสอบ สายตาบ่อยๆนะครับเรียนรู้บ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจ ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ